วิเคราะห์บอล by JudgyBonesTV วันศุกร์ที่ 10 ตุลาคม นี่คือเกมแห่งการเดิมพันสำหรับคาซัคสถาน หากพวกเขาต้องการรักษาความหวังอันริบหรี่ในการเข้ารอบฟุตบอลโลกไว้ การเผชิญหน้ากับลิกสเตนสไตน์ทีมที่ตกรอบไปแล้ว และมีสถิติย่ำแย่อย่างรุนแรง คือ แพ้ 8 นัดติด เสีย 23 ประตูใน 6 นัดหลังสุด ถือเป็นโอกาสทอง แม้ว่าคาซัคสถานเองก็มีฟอร์มที่ตกต่ำ โดยแพ้ 4 เกมหลังสุด และไม่สามารถทำประตูได้เลยใน 3 เกมหลังสุด รวมถึงปัญหาฟอร์มในบ้านที่แพ้ 5 จาก 6 นัดล่าสุด แต่การเปลี่ยนผู้จัดการทีมชั่วคราว และความต้องการชัยชนะอย่างเร่งด่วน เพื่อรักษาศักดิ์ศรี และโอกาสสุดท้ายน่าจะเป็นแรงผลักดันที่สำคัญกว่า เมื่อพิจารณาถึงชัยชนะ 2-0 ที่คาซัคสถานเคยทำได้ในการพบกันครั้งล่าสุด และปัญหาเกมรับที่รุนแรงของลิกสเตนสไตน์คาดว่าเจ้าบ้านจะสามารถยุติสถิติย่ำแย่ และคว้าชัยชนะได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ถึงแม้จะไม่ใช่ด้วยสกอร์ที่ขาดลอยมากนักก็ตาม คาดการณ์สกอร์ คาซัคสถาน 2-0 ลิกสเตนสไตน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ